แนวคิดการบริหารจัดการระบบสารสนเทศระดับกรม การบริหารจัดการกับการจัดการระบบสารสนเทศ ใช้หลักการบริหาร 4M ประกอบด้วย M ตัวที่ 1 Man การบริหารบุคคล การบริหารกำลังคน การใช้คนอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลกับงานมากที่สุด Man ที่สำคัญที่สุดคือ ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานครับ ผู้ปฏิบัติงานต้องมีความรู้ความเข้าใจในระบบและสามารถโน้มน้าวผู้บริหารให้ได้ โดยเริ่มต้นจากผู้บริหารที่ใกล้ชิดกับเราก่อน หลังจากนั้นให้ผู้บริหารระดับต้นไปโน้มน้าวผู้บริหารระดับกลางต่อและต่อต่อไป จนถึงผู้บริหารระดับสูง เมื่อผู้บริหารมีความเข้าใจ และเห็นความสำคัญของระบบสารสนเทศนี้แล้ว ก็จะสนับสนุนการดำเนินงานส่วนอื่น ๆ ซึ่งจะทำให้ M ตัวต่อๆไปสัมฤทธิ์ผลครับ M ตัวที่ 2 Material การบริหารวัสดุ อุปกรณ์ คือการบริหารวัสดุในการดำเนินงาน ว่าจะทำอย่างไรให้สิ้นเปลืองน้อยที่สุด หรือเกิดประโยชน์สูงสุด M ตัวที่ 3 Money การบริหารงบประมาณ การบริหารเงิน จะจัดสรรเงินอย่างไรให้ใช้จ่ายต้นทุนน้อยที่สุด และให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุด และ M ตัวที่ 4 Management การจัดการทั่วไป การจัดการคือกระบวนการจัดการ บริหารควบคุม เพื่อให้งานทั้งหมดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่ ซึ่งหน่วยงานจะมี Material Money Management หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับการสนับสนุนของผู้บริหารระดับสูงด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดู Man ของระบบ DPIS ประกอบด้วย Manager Team จะหมายถึงผู้บริหารของส่วนราชการ Admin Team จะหมายถึง ฝ่ายสารสนเทศของส่วนราชการ และ Technical Team จะหมายถึง บุคลากรของศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานกพ. End Users จะหมายถึง กลุ่มงานการเจ้าหน้าที่ หรือข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราวทุกคนที่ใช้งานระบบครับ ในส่วน Material ของระบบ DPIS ประกอบด้วย Hardware ซึ่งหมายถึง Server PC และโน้ตบุ๊ก Software ซึ่งหมายถึง Operating System ในระบบ DPIS จะใช้ Microsoft Windows XP ขึ้นไป Browser จะใช้ Internet Explorer ตั้งแต่เวอร์ชัน8 และเวอร์ชัน9 ขึ้นไป Antivirus คือโปรแกรมป้องกันไวรัสสำคัญและควรมีไว้เสมอ Database ใช้ฐานข้อมูล Oracle Database เวอร์ชัน8 ขึ้นไป Network ผู้ใช้งานสามารถใช้งานระบบ DPIS ผ่านเครือข่ายอินทราเน็ตหรืออินเทอร์เน็ตได้โดยใช้โปรโตคอล TCP/IP HTTP:// ซึ่งเป็นโปรโตคอลมาตรฐานใช้ในการเรียกใช้งานระบบ Data คือข้อมูลเกี่ยวกับระบบบริหารงานบุคคล เช่น ข้อมูลบุคคล ข้อมูลตำแหน่ง เป็นต้น